สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of TankBlitz Season 4 นะฮะ วันนี้คลิปนี้นะเราก็จะมารีวิวรถถัง T28 HTC นะครับผม ID ของน้องอีกแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ใช่น้องเนิร์ดนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ถามชื่อน้องซะด้วยนะ <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้คือ ID ของคุณเวนอม1945 นะครับผมพี่อาร์ขอแนวทางการเล่น T28 นะพี่รีวิวให้ผมหน่อยนะพี่พอดีว่าผมเล่นไม่เป็นอ่ะพี่ได้เลยครับน้องน้องส่ง ID มาให้พี่เลยนะอยู่เนาะผมขอเรียกเขาสั้นๆว่าพี่ T28 ละกันแต่ว่ามันจะมี T28 ซ้ำว่ะงั้นเราเติม S เข้าไปด้วย T28S T28S นะครับผมความต้านทานจะอยู่ที่ 1,272 นะฮะก่อนด้านหน้า 203 ด้านข้าง 102 ด้านหลัง 51 ฮะชนิดปืนที่ติดตั้งปืน 105 มิลลิเมตรกัน T5 ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ 3.5 วิเวลามันจะอยู่ที่ 8.1 วิมุมยกจะอยู่ที่ 15 องศาและมุมกดอยู่ที่ 4 องศาเท่านั้นฮะกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,123 แรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 29 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนทางหลัง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะส่วนลายพรางนะน้องเขาใช้ผู้ลุกลานนะแบบว่ามี LGB นะแบบแสงสีแบบวิบวับวิบวับนะส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะฮะส่วนยุทธภัณฑ์ก็ตามนี้เลยนะครับผมส่วนกระสุนก็ตามนี้เลยนะส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยซึ่งอันนี้มันเล่นได้ 2 แบบนะฮะถ้าคุณหากว่าคุณเอาอุปกรณ์โหลดเร็วมามันก็จะสามารถต่อกร medium tank light tank ได้ประมาณนึงนะฮะแต่ว่าเราเป็น TD เราก็ต้องเน้นเจาะเกราะอยู่แล้วนะฮะที่ผมเอาเจาะเกราะมาก็เพราะว่าเราจะได้ยิงได้ทุกคันนั่นเองนะถึงแม้ว่าไอ้เจ้าคันนี้เกราะมันจะหนาก็ยิงแต่ถึงยังไงเขาก็ยังเป็น TD อยู่นะฮะจากที่ผมลองเล่น 2-3 เกมแล้วก็ไม่ค่อยเจอรอยกระสุนที่ยิงจากตรงนี้เลยนะครับจากเพจล่างจากอะไรนะผมก็ลองไปเผชิญหน้าดูแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนยิงจากตรงนี้ด้านข้างนะครับผมไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะป้อมผู้การนี่ไม่ค่อยโดนป้อมปืนเจ้าปัญหาตัวนี้แหละ <laughs> นะคือฝั่งนั้นเขายิงได้นะ tier ที่สูงกว่าเขายิงเราได้นะครับผมส่วน tier ที่เท่ากันก็เอากระสุนทองก็ยิงได้ส่วนเพจล่างนี่ผมยังไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่ว่าเพจล่างเขาก็หนาอยู่นะต้องใช้เจาะเกราะถึง250ขึ้นไปถึงจะเจาะได้แต่เพจล่างนี่ผมยังไม่ชัวร์ต้องรอดูกันอีกทีก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมเลยแล้วกัน <laughs> โอ้ยประเดิมเกมแรกฮะเจอ tier 8นะฮะใน map ท่าเรือยามาโตะนะฝั่งนั้นมีTD 3 คันว่ะเท่ากันกับเราเลยเฮ้ยมันเท่ากันหมดเลยนี่ว่ะนะฮะ light tank 1นะ TD 3 Heavy 3นะไม่มี medium นะครับผมที่แน่ๆคือฝั่งนั้นโอ้ tier 8 tier 8กี่คันโอ้อ้าวมี tier 7แค่2คันเท่านั้นฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นด้านซ้ายแล้วกันนะอ้าวแล้วเกมก็ยังไม่เริ่มครับผมอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ้าว what แสดงว่ามีคนเน็ตช้าใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโอเคไม่เป็นไรโอเคผมรับได้ฮะขอแค่อย่า AFK ก็พอแล้วนะครับผมโอเคโอเคเฮ้ย medium เราเล่นเป็นอยู่นะฮะเฮ้ยแต่ฝั่งนั้นเฮ้ยรู้สึกว่า medium จะเสียเปรียบนะฝั่งนั้นอ่ะspeed นะครับผมโดน T49 เราอัดคีเข้าไปนี่บอกเลยว่ามีสั่นมีหนาวนะเผลอๆนัดเดียวร่วงเลยนะครับผมอ้าวเฮ้ย โดน spot ซะแล้วนะครับผม ในเมื่อ TD เราอยู่ตรงนี้งั้นผมไปแนวหน้าเลยแล้วกันนะครับผม จริงๆแล้วเราต้อง save ก่อนนะ Heavy ระวังด้วยนะเพื่อน เดี๋ยวผมไป อ้าว มีต้นไม้ล้มว่ะ ระวังว่ะเพื่อน ฉันเห็นว่ะ นะ ระวังด้วยนะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นว่า light tank เขาอยู่ไหนนะ แต่ที่แน่ๆคือ Heavy 3คันอยู่ฝั่งเรือยามาโตะนะ และตอนนี้เราต้องดูสถานการณ์ไว้ก่อน ตอนนี้T49อย่างไรเนี่ย เฮ้ย เพื่อนเราโดนยิงหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ฮะ ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ปะ ใช่หรือเปล่า ไป spot ให้หน่อยฮะ อ้าว ชัดเจน ตรงนี้แน่นอน ชัดเลยฮะ ระวังด้วยเพื่อน เดี๋ยวเราต้องระวังตรงนี้ก่อน อ้าว เฮ้ย T25ยิงเราไม่เข้าอย่างนั้นหรือ เอารายกัน อ้าว 2 1 0 เราไม่เห็นแล้วอ่ะ ขอ spot หน่อยได้ไหม ระวังด้วยนะเพื่อน spot ให้หน่อยได้ปะ อ่าฮะ ต้องรอก่อนมานะ คันนี้มันเป็น tier 8อ่ะนะเรามีทั้งด้านขวาด้านอ้าว ทันปะ เฮ้ย โอ้ย ถ้าผมไม่ขึ้นนี่น่าจะได้อยู่นะ งั้นก็โจมตีดิครับผม อ้าว นายหนีว่ะ นายไปอยู่นู่น งั้นเราต้องดันฮะ เราต้องเก็บ speed นะ ลาก่อน speed โจมตีเพื่อน โจมตี T49 อ้อ T19 เราน่าจะโดน Heavy ไอ TD ฝั่งนั้นยิงนะครับ เอ้า แล้วไม่ไปนู่นเราแล้วไม่ดัน speed อะไรวะเนี่ยทีมครับ โอ้ย ให้ตายเหอะ WC ไปเลยถ้างั้นน่ะ นาย tier 8ด้วยนะ WC นะ อ้าว what Heavy เราไม่ไหวอย่างนั้นเหรอ ได้ไงครับ อ้าวมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีฮะ โอ้ไม่รู้หรอว่านายตัวบาง เฮ้ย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  โอเค สวยเพื่อน อ้าว อ้าว เฮ้ย อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ย ผมพลาด เวนแล้ว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ WC เราโหลดเร็วฮะ งั้นเราเดินหน้าเลย อ้าว what อะไรครับนี่ อะไรเนี่ยอย่างไรเนี่ย ให้ตายเหอะ ผมอุตส่าห์ไว้ใจเพื่อน เรียบร้อยฮะ Heavy เราไม่ไหว อะไรวะ เฮ้ย Heavy what เฮ้ย ได้ไง นี่ Heavy เรา ขนาดนั้นเลยเหรอ บ้านะ บ้าบอ บ้าไปแล้ว งั้นเราต้องรีบไปตรงกลางนะเพราะว่าฝั่งนั้นน่าจะโถมเพื่อนเรานะ ระวังด้วยเพื่อน T49 นายไปเก็บไอ้ E25 ให้เราหน่อยได้ไหมนะฮะ เอ็มยอเป็น magazine ว่ะ ถ้าเป็น tier 8เป็น magazine นะฮะ เราต้องระวังก่อน โอเค ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ะ ที่ต้องระวังคือ E25 นะ ไอ้เจ้าแมลงสาบนะครับผม ยังไง โอเค งั้นเราระวังหลังให้เพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราเอียงหน่อย รอสไปรอสไป มาแน่ โอ้ยเขาเห็นก่อนน่ะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้คืออยู่ที่เพื่อนเราแล้วแหละ ยังไง โอเค ไม่อะเราไม่ออกไปฮะ อ้าว อ้าว จัดไปดีฮะ กด fast load แล้วด้วย โอเค นายจะใส่เดี่ยวกับฉันใช่ไหม มุมยิงนู่นได้ครับผม โอเคฮะ นายกด fast แล้วใช่ไหม โอเค โอเคฮะ โอ้ยนั่นไงชัดเจน โอ้โห รู้เลย รู้เลยว่าใคร ถอยก่อน จริงหรือเปล่า อ่ะ ยังไงเราก็ยังเป็น tier 7อยู่ดีนะ เอาดิ อย่างนั้นแหละ นี่แหละตัวปัญหานะ มันวิ่งเร็วด้วยนะ อ้าว โอ้ แล้วเข้ามาโง่ๆซะด้วยฮะ <laughs> คิดว่าเขาจะยิงไม่เข้าหรือไงนะ <laughs> จากเกมที่แล้วนี่คือผมประมาทเกินไปนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรา safe ๆหน่อยแล้วกันนะ ยังไงเราก็เป็น TD แล้วนะ แล้วก็เจอ tier ที่สูงกว่าอยู่แล้วอีก ยังไง Heavy ชัดเจนเลยฮะ Heavy เรากลัว นั่นไง ว่าแล้ว ไปเล่นตรงนู้นก็ได้วะโถเอ้ย นู่นตรงนู้นน่ะ อยู่ตรงนู้นก็ได้ครับผมนะ เดี๋ยวเราคอยตรงนี้ไปก่อน อ่าฮะ ชัดเจน อ้าว อ้าว เอาเข้าไป ถ้างั้น ถ้าจะมาฝั่งนี้ก็ต้องบุกกันให้หมดนะ ยังไง รอเพื่อนว่างั้น เฮ้ย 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 ต้นไม้ล้มว่ะ โอเค เดี๋ยวเรารอ cover ตรงนี้ Heavy อ้าว Heavy มาขวา อย่างไร เฮ้ย สวยว่ะเพื่อน ต่อไปฮะ ต่อไป เดี๋ยวเราคุ้มกันตรงนี้กัน โปเกโต้46 ช่วงนี้ผมไม่รู้เป็นไรฮะ ผมอยากเล่นปืน auto load มากเลยนะ แล้วก็คันที่ผมจับตามองก็คือโปเกโต้46 นะ แล้วผมก็อยากเล่นด้วย แต่ว่าผมไม่มีอ่ะ บ้าเอ้ย ใครที่มีก็ส่ง ID มาให้ผมรีวิวให้หน่อยนะฮะ นะ ผมอยากเล่นจริงนะครับผม อ้าว จุดสังหารนะฮะ โอ้ รู้งี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัดตีนให้เพื่อนได้ปะ โอเค งั้นเราต้องซ้ำแผลเก่าถ้างั้น อยู่นิ่ง อยู่นิ่ง สวย โอ้โห เสียดายมากเลยครับ โปเกโต้46 นะ เพื่อนเรานี่คือเล่น ไอ้ฝั่งนั้นคือเล่นไม่เป็นนะ เสียดายอ่ะ เสียดายรถถังฮะ รถถังดีเลยนะ ของดีมากเลย แต่ว่าเขาเล่นไม่เป็นนะ เขาเข้ามาจุดสังหารนั่นเองนะครับผม ฝั่งนั้นคันหนึ่ง 1 2 3 4 5 โอเค อีก2คันอยู่ไหนฮะ ฝั่งนั้นน่าจะไหวอยู่นะ 2คัน หรือเปล่า แต่แล้วทำไม T53 น่าจะโดน TD ฝั่งนั้นยิง งั้นเราชาร์จเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนเผื่อว่าฝั่งเราจัดการได้นั่นไง ชัดเจน งั้นผมไปกลางเลยนะ ดูทรงแล้ว TD 2คันนั้นมันจะไปตรงนู้นว่ะ ระวังเพื่อน ถอยมา อย่าไปแคป อย่าไปกดดันขนาดนั้น ถอยมาเลยนะครับผม เพื่ออะไรวะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาจะยึดไปทำไมนะครับผม นี่คือโหมด เผชิญหน้านะเว้ย นี่ไง มุมยิงเราได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรอ ด้านซ้ายนี่เริ่มมาแล้วฮะ โอ้ย คันนี้ต้องโฟกัสดีๆด้วย โอเค ชัดเจนฮะเฮ้ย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  โอเคให้เขายึดไปเลย โอเคได้เพื่อนฝั่งนั้นได้อยู่I152 ฮะ โอเคได้ โอเคให้เขายึดไปอุ้ยสวย combo เฮ้ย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 อ้าวดีแล้วเพื่อนเราบล็อกได้โอเคสวย อ้าวซูโอเคงั้นเราไป ลอยตูดนะดูทรงแล้วน่าจะชนะแล้วแหละ โอเค อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยฮะลาทันเปล่า ทันด้วย <laughs> โอ้โหเพิ่งมาเจอ tier 7ฮะ tier 7เรา3คันนะมี tier 6 4คัน นะแต่ว่า TD ฝั่งนั้น2คันนะโอ้โหมีแต่คันยิงแรงทั้งนั้นเลยนะ มี heavy 2คันฝั่งเรามี heavy คันเดียวได้อยู่แหละถ้าเราโจมตีนะเดี๋ยว MC1 นายไปนู่นเลยโอ้โห ระยะการมองเห็นนายเยอะจะตายนะฮะแต่เขากลับเลือกที่จะมาเล่นอยู่ตรงนี้ อะไรครับเนี่ย งั้นรอสุ่มยิงเป็นไง agent ว่ะ เดี๋ยวเราลองสุ่มยิงตรงนี้ก่อนนะฮะ สัก20วิ เดี๋ยวเราเอียงหน่อย โอเค ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าฮะ อ่าฮะ โจมตีเลยเพื่อน เอาเลยฮะ มีการยิงสวนมาเนี่ยแสดงว่าผมสุ่มยิงโดนใช่ปะ ไปช่วยนู่นฝั่งนู้นเลย MC1 ไปช่วยฝั่งนู้น <sighs> โอเค งั้นเราต้องไปนู่นแล้ว ประเด็นคือถ้าผมไป agent อย่าเพิ่งขึ้นมาถ้า agent ขึ้นนั่นไงฮะโอ้มีการสุ่มยิงมาว่ะ โอเค agent อยู่นู่นเฮ้ย Hellcat โดนอะไรวะน่าจะโดน TD ฝั่งนั้นยิงนะ เฮ้ยมันลุมได้อยู่นะเพื่อน ลุมได้อยู่นะ โอ้โห MC1 ถ้านายมาเร็วกว่านี้ Hellcat เราคงไม่โดนเยอะขนาดนี้นะฮะ โอ้ไม่ได้วะเป้าไม่นิ่งเป้าไม่นิ่ง ถ้ามาตั้งแต่แรกก็ได้แล้วนะฮะเขาน่าจะชาร์จ Hellcat เราแน่นอนโอเคได้คันนั้นได้งั้นเราเล่นที่34ได้จริงไม่ได้เฮ้ย อะไรวะ อ้าวเรียบร้อยฮะสุดท้าย Hellcat ก็ไม่รอดอยู่ดีแล้วนายก็ footwork ไม่ดีด้วยนะ MC1 อ้าวเฮ้ย เฮ้ยพลาดเฮ้ยโอเคเพื่อนเราดักยิงละ ยังไงได้เปล่า2 1สุดท้ายก็ไม่พ้นมือเราอะ ไว้ใจไม่ได้เลยฮะทีม <laughs> โอเค ฝั่งนั้นก็ดูจากสถานการณ์เรายังได้เปรียบอยู่นะเรื่องจำนวนโอเคตอนนี้เราต้องระวัง TD 2คันนะน่าจะอยู่ตรงนี้อ้าวชัดเจนว่ะ มุมกดไม่ได้บ้าเอ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ มาจริงหรือเปล่าอีกคันนึงอยู่ไหนโอเคอีกคันนึงอยู่นู่นโจมตีเลยนะฮะ มาดันตูดให้ฉันก็ได้นะเพื่อนนะถ้านายไปก็ระวังด้วยนะ MC1 นะ ฝั่งนั้นคือ อ้าวโอ้ agent โอ้ เริ่มแล้วดิ ดูทรงแล้วน่าจะยากแล้วฮะอ่ะฮะ โอเคเฮ้ยโอเคได้อยู่ MC1 ได้อยู่ฮะ อ้าวทำไมถอยอย่างนั้นอ่ะ ดีนะเรามาช่วยทันเกือบนะ เลือดเหลือแค่200นะเพื่อน footwork เขาไม่รู้อ่ะ ฝั่งนั้นคือปัญหาเจ้าปัญหาของเราคือ agent นะครับผม อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันป่ะทันป่ะซูว่าไงฮะตัดตีนได้ป่ะอ้าวทันโอเคสวย ประเด็นคือเขาซ่อมแล้วว่ะ เล็งเราหรือเปล่าโอเคสวยฮะ บล็อกได้ โอเค VK tier 6ทั้งนั้นเลย เราต้องไปจัดการ agent ว่ะ เพื่อนไปเอา VK ได้ปะ MT 25โอเคงั้นต่อไปก่อน อ่าฮะ อ้าวยิงไปแล้วฮะอ้าวโผล่มาอย่างนี้ก็อ้าวโอเคสวยผมก็ระแวงอยู่ว่า VK จะยังรอดไหมโอเคตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วฮะเหลือแค่คันนี้คันเดียวโอเค เอาเฮ้ย ดวงแข็งนักนะดวงแข็งนักนะเรา นายต้องโฟกัสดีๆว่ะเพื่อนนะ เรียบร้อย โอเคฮะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้า T28 HTC นะครับผมซึ่งเจ้าคันนี้นะส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็น TD กึ่งกึ่ง Heavy ซะมากกว่านะแต่ว่าถึงยังไงเขาก็ยังเป็น TD อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้นเกมเราควรที่จะซุ่มไว้ก่อนนะอยู่แนวหลังเอาไว้ก่อนดูสถานการณ์ก่อนว่าเฮ้ย Heavy ฝั่งตำแหน่งศัตรูอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนบ้างนะฮะเราจะได้วางแผนถูกว่าเราต้องเผชิญหน้ากับใครได้บ้างอะไรประมาณนี้นะแบบว่าเราต้องปิดจุดอ่อนของเราเองให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะฮะส่วนตัวผมนะจะให้คะแนนอยู่ที่ 7.8 แล้วกันนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir.